เรื่องการทำลายเนี่ยผมอาจจะไม่ถนัดแต่ผมมีทีมงานสำหรับการทำลายโดยเฉพาะ
แล้วคือจะกินต่อไหม
ไม่ให้กินแล้วไม่ให้กินแล้ว พี่ได้โจทย์มันอีกแล้วอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เออ
Honor ใช่ไหม
ใช่เฮ้ยรู้เลยเหรอ เฮ้ยรู้เลยเหรอยังไม่ทันเห็นโทรศัพท์มือถือเลยนะ
ผมซื้อไปสองเครื่องแล้วพี่ Honor
จริงเหรอ
จริง พูดจริง
ทำไมคุณถึงตัดสินใจซื้อ Honor ครับ
เพราะว่าครั้งนั้นที่ปลาทุบกระเบื้องอ่ะ
อ่า
แล้วก็รู้ว่ามันแข็งแรงก็เลยซื้อมาใช้
แล้วทำไมคุณต้องใช้โทรศัพท์มือถือแข็งแรงอ่ะพี่ไม่เห็นต้องใช้มือถือแข็งแรงเลยพี่ใช้มือถือแรงๆสเปคแรงๆก็ได้ทำไมเราต้องใช้มือถือแข็งแรงอ่ะ
ก็เป็นเครื่องสำรองเผื่อไปขายของตกแตกอะไร จะได้กระทบกระแทงได้เอาของเรามันก็
เวลาเวลาเราซื้อมือถือเราเราตัดสินใจจากอะไร
กล้องสวย
ต้องสวยกล้องสวยใช่ไหม
ใช่ ใช่
เครื่องมันแรงใช่ไหมเคยคิดว่าแบบต้องซื้อโทรศัพท์มือถือแข็งแรงไหม
ก็ใช่ ก็ก็ต้องซื้อเพราะว่าดิมซุ่มซ่ามสุดๆอย่างที่รู้เออ
อ๋ออันนี้เขาซุ่มซ่ามอีก
พี่พี่เคยไม่รู้พูดได้เปล่า
อ่ะ
ไอโฟนเครื่องเก่าผมอะเปลี่ยนจอไปสามรอบ
อ่ะ งั้นคุณใช้ Honor ดีสุดแล้วครับ วันนี้พี่มีให้ทดสอบใหม่นี่เป็น Honor X เจ็ด ดี
X เจ็ด ดี
ใช่แล้วเอาไปล้างก่อนไปมันเลอะเทอะหมดเหนียวเอ้ยเดี๋ยวน้ำหยด เอาไปล้าง เขาบอกว่ากันน้ำกันฝุ่นกันกระแทกกันตก ไป แกไปทิ้งด้วยไม่ต้องกินแล้ว มึงยังดูดอีก
จะได้จะได้
เอาล้างให้สะอาดอย่าให้เหนียว
อืมต้องลงสไลด์ได้ไหม
เอาลงดิไม่งั้นมันก็เหนียวดิเฮ้ย
โอ้โห มันมันจะไม่ได้กันแค่น้ำเปล่าเหรอ
เอาฟองฟองฟองเยอะๆหน่อย
เอา อืมอืม
ข้างหลังเนี่ย
อ่าขัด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 ทูทู อืมอืม
เออ เนี่ยวิธีการล้างเครื่องที่ถูกต้อง
อ๋อคือไอ้กด Factory Reset นี่คือผิด
โอ้ อันนั้นไม่ใช่อันนี้เรียกล้างเครื่องอันนั้นเรียกล้างข้อมูล
สไลด์นะ
อ้าวเอาให้สะอาด
เออสะอาดสะอาดโอ้โหใหม่จริงอุ้ย
กดได้นะกดได้นะลองกดดู
ได้ เฮ้ยหนึ่งสอง เฮ้ยกดได้กดได้จริงด้วย
กดได้ครับ
เฮ้ยล้างฟอง
คือมือเปียกน้ำกดได้จอตัวนี้
ล้างฟองออก
แต่ปกติมันคงไม่มีใครกดตอนมีฟองหรอกอ่ะลองกดดู
เผื่อใครจะเอาไปเล่นตอนอาบน้ำไง
มือเปียก
เฮ้ยกดได้จริงกดได้จริง
กดได้กดได้
อ่ะลบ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 
เนี่ย เห็นนะ
เฮ้ย
ปกติมือถือเรากดได้ปะถ้าเปียกน้ำ
ไม่ได้
ไม่ได้อะบอกแล้วว่าของก็ดี
ล้างต่อก่อน
แต่พี่ไม่คิดนะว่าเราซื้อจริง
ซื้อจริงซื้อจริงซื้อมาสองเครื่องละพูดตรง
คือถ้าเหตุผลในการซื้อเพราะมันทน
ๆใช่
เออเป็นการฟ้าต่อไปนี้พี่รีวิวพี่ต้องเอามาทดสอบความทนทานปกติทำหล่นยังไงบ้าง
ก็ปกติเวลาขายของใช่ไหมแล้วแบบบางทีมันก็ปัดปัดปัดขอบโต๊ะ
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่
ตกอันนี้ อ่ะแล้วไงอีก
เอ้ยหลุดนี่เคยเคยใส่ปล่องเกงปุ๊บแล้วก็ปล่องเกงมันเป็นรูไหลปุ๊บลงอย่างงี้
อ่ะ อ่ะแล้วไงอีก
วางขับมอเตอร์ไซค์อยู่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วมันก็หล่นปุ๊บออกมานี่
อ่ะ อ่ะไปเอามอไซค์มาขี่ไหม นี่รู้เปล่าว่าเครื่องนี้มันทนในระดับที่แบบว่าสองสามเมตร
ฮะ เราทำเมตร
ได้สบาย ลองหยิบมาดู
ว่านี่คือล้างมาไม่เช็ดด้วยนะ
ไม่เช็ดเจนทำไมยังติดอยู่นะครับ ยังผ่านยังผ่านยังผ่าน
โอ้โหคือจอยังมีน้ำอยู่เลยอะ
ได้ไหม จริงอันนี้คือแบบโคตรแบบยางชุ่มฉ่ำอยู่
เมื่อกี้มือจะรับเองนะ เสียว
เคียบโอเคไหมรอดไหม
รอด
รอดเหรออืมยังน้อยไปนี่คุณมาอะไรเนี่ยรับนะรับรับรับเฮ้ยจะรับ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 
รอด เฮ้ย เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวนี้เขาส่งมือถือกันอย่างนี้เหรอ
ขึ้นเลย ส่งอย่างนี้แหละอ้าวรับไม่ทัน
อะไรวะ
เดินขึ้นไปชั้นสองเดินขึ้นไปชั้นสอง
อุ้ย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  โอ้โหพี่นพเนี่ยเสียสมาธิ
ขึ้นไปมนุษย์ขึ้นไปมนุษย์ตกจากชั้นหนึ่งไปชั้นหนึ่งมันยังน้อยไปเอาตรงนี้เลยเล็งตรงนี้นะเล็งตรงนี้ ย้อนมา ย้อนมา
อุ้ยอุ้ย
พื้นบ้านกูแตกไหมเนี่ย
ห่วงโทรศัพท์ห่วงโทรศัพท์
โอ้โห พี่ก็ห่วงพื้นบ้าน ยุบเห็นใช่ปะ
เห็น ยุบเลย
ไอพี่
ไหนผลงานโอ้โหพื้นยุบโทรศัพท์เป็นไง
What
ไม่มีร่องรอย
เอาบุบหน่อย
อุ้ยโอ้นิดนึงนิดนึง
ไม่บุบ
มันเป็นรอยเฉยๆอะ
เอาบุบหน่อยนึง แต่พื้นพี่บุบเยอะกว่ามือถือพังพี่ไม่คิดค่าเสียหายแต่อันนี้ค่าละพันห้า ค่าละพันห้านะครับ อะไรวะ
มือถือไม่เป็นไรแต่พื้นเป็น
พื้นบุบอ่ะเฮ้ยถือว่าผ่าน
ผ่าน
ถือว่าผ่านเอางี้เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัว Honor เครื่องนี้มันจะแรงแล้วทนแล้วดีหรือเปล่าอุ้ยอุ้ย
ไม่ได้ห่วงมือถือนะ
เออไม่ได้ห่วงมือถือห่วงรุ่นพัง
แล้ว
ไปเราทดสอบความทนทานเราทดสอบการกันน้ำเรียบร้อยไปลองเทสกันกับความแรง มาหลังจากที่เราไปทดสอบความทนทานกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นเลยว่าเจ้าตัว Honor X เจ็ด ดี ห้า จี ตัวเนี้ยมันทนมากมันแบบว่าใช้สมบุกสมบันคนที่แบบว่าเอาไปใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องกลัวล้างน้ำไม่ไปจุ่มเอาไปโยนอะไรต่างๆมันยังรอดอยู่นะครับและทีนี้เรามาลองดูเรื่องความแรงกันบ้างดีกว่าเพราะว่าถ้าโทรศัพท์มันอึดจริงแต่มันไม่แรงแล้วเราจะใช้ไปทำไมถูกไหมก็สเปคตัวหน้าจออันนี้ผมบอกก่อนเนาะมันเน้นความอึดเขาก็เลยใช้จอในส่วนของตัว ที เอฟ ที เพราะว่าจอ ที เอฟ ที อ่ะมันได้ผ่านการทดสอบจากพวกมอเตอร์ไซค์มาเรียบร้อยแล้วจอหน้าจอดิจิตอลตากแดดอะไรต่างๆพวกนี้มันอึดกว่าตัว ไอ พี เอส นะครับแต่ว่าความสวยงามแน่นอนมันสวยสู้ไม่เท่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็จอตัวนี้ถามว่ามันได้สเปคที่ดีไหมมันได้หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เลยนะแล้วก็ความสว่างเนี่ยแอบน้อยไปหน่อยคือแปดร้อยห้าสิบ nit นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเครื่องนี้ผมยังไม่ได้บอกจริงๆเขาจะมีสองเวอร์ชันนะเป็นเวอร์ชัน สี่จี กับเวอร์ชัน ห้าจี ถ้าสมมติคุณแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตอะไรเยอะแยะแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะสมัครแพ็กเกจตัว ห้าจี เนี่ยคุณก็ซื้อรุ่นแค่ สี่จี ก็พอแต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าเฮ้ยต้องการอินเทอร์เน็ตเร็วอยากใช้แพ็กเกจ ห้าจี ก็ซื้อรุ่นที่เป็น ห้าจี ราคามันจะต่างกันประมาณพันหนึ่งนะครับก็ตัว สี่จี เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ถ้าสมมติเป็นตัว ห้าจี เนี่ยก็อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทและถ้าสมมติใครที่แบบว่าดูคลิปตอนนี้แล้วไปสั่งซื้อเลยใช่ป่ะช่วงที่คลิปกำลัง on ใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีแถมตัวหูฟัง Honor Choose Headphone นะครับผมมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทด้วยนะโปรเนี้ยถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาผมบอกเลยว่าใครสนใจก็ไปซื้อเอานะครับทีนี้เรามาต่อเรื่องความแรงจอเนี่ยเป็นไซส์ขนาด หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วตัว ซี พี ยู เป็นตัว Snapdragon นะครับก็พอมันบอกแดนมังกรเนี่ยอันเนี้ยสบายใจหายห่วงว่าพวกแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์อะไรต่างๆเนี่ยมันมาจัดเต็มอยู่แล้วนะครับด้วยตัว Snap เองที่มันค่อนข้าง Optimize มาดีกับตัวแอปต่างๆนะครับเขาใช้ตัว เอส หก Gen สาม หก Nano ความแรงถ้าสมมุติเรามาลองดู Geekbench หก นะครับตัว Single Core เนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ Multi Core อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ด้วยกันก็ถือว่าแรงเพียงพอถามว่าแรมเครื่องนี้เยอะไหมผมบอกก่อนนะเครื่องนี้เขาไม่ได้ให้แรมมาเยอะอะไรขนาดนั้นก็เป็นแรมแปดกิกนะครับแต่ว่าเขาจะมีตัว เอ็กซ์ สิบ อีกแปดกิกแล้วก็บวกกับ ROM อีก สองร้อยห้าสิบหกกิกถ้าคุณอยากจะเพิ่มความจุด้านล่างตรงนี้ครับเขาจะมีช่องนะครับสำหรับเอาไว้ใส่ในส่วนของตัว micro เอส ดี card คุณสามารถจิ้มแล้วก็ไปซื้อ micro เอส ดี card แบบความจุสูงสุดที่รองรับเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเทสามารถซื้อมาติดตั้งสามารถซื้อมาเสียบได้เลยนะครับแล้วก็นอกเหนือจากในส่วนความแรงแบตเตอรี่ไม่ได้ ห้าพัน มิลลิแอมนะจ๊ะเขารู้ว่าคนที่ใช้งานพวกโทรศัพท์พวกนี้คุณจะเอาแบบไปเปิดเพลงฟังกันใช่ไหมแบบทำงานทำนู่นนี้หรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเงี้ยเปิดเสียงสุดตลอดเวลาผมบอกเลยนะเครื่องนี้แบตเตอรี่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมนะครับแล้วก็รองรับการชาร์จกลับเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า วัตต์เป็น ยู เอส บี Type C แต่ว่าตัวนี้วิ่งเป็นแบบ สองจุดศูนย์ แล้วก็รองรับตัว โอ ที จี ด้วยตัวแบตรองรับแบบอุณหภูมิ ห้าสิบ องศาคุณไปอยู่แบบกลางแดดร้อนๆใช้งานสบายๆตัวแบตเนี่ยผมลอง test นะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับแล้วก็เปิด YouTube ตั้งค่าแสงจอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งค่าเสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้ สิบสี่ ชั่วโมง สามสิบสอง นาที อันนี้คือตั้ง test จริงๆจับเวลาจริงๆนะแต่ถ้าสมมติคุณแบบไปเปิดแสงร้อยไปเปิดเสียงร้อยนะครับผมเชื่อได้ว่าใช้งานได้เกิน สิบ ชั่วโมงอ่ะเครื่องเครื่องนึงคือแบบเหลือๆต่อวันคุณไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการกันน้ำเห็นไปแล้ว ไอ พี หกห้า ผม test ไม่ ผมเทคิดว่าน่าจะไร้ข้อครหาเออคือมันได้สบายๆแต่ก็อย่าเอาไปถึงขั้นจุ่มไปถ่ายรูปใต้น้ำเพราะว่ามันแค่ ไอ พี หกห้า เท่านั้นนะครับส่วนเรื่องการกระแทกที่เราลองโยนให้ดูมันผ่านมาตรฐาน เอส จี เอส นะครับดังนั้นสบายๆสองเมตรตกจากชั้นสองถ้าไม่ได้เป็นพื้นอิฐพื้นปูนเนี่ยรอดแต่ถ้าสมมติเป็นพื้นอิฐพื้นปูนถ้าลงด้านหลังรอดถ้าลงด้านหน้าอันนี้วัดดวงนะครับก็บอกกันตรงๆเลยแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องนี้อ่ะผมยังไม่ได้พาไปดูดีไซน์เยอะลืมบอกด้านข้างตรงนี้เราจะสังเกตว่ามันมีปุ่มเล็กๆอยู่หนึ่งปุ่มนะครับไอตัวด้านขวามือเนี่ยเขาจะมีปุ่ม power เพิ่มเสียงลดเสียงแต่ว่าไอตรงเนี้ยไม่ใช่ปุ่ม power แต่อย่างใดมันเป็นปุ่ม เอ ไอ button นะครับถามว่าเอาไปทำอะไรถ้าสมมุติคุณแบบว่าอ่าอยู่หน้า home นะครับอยู่หน้า home ประมาณนี้คุณกดปุ๊บมันจะเป็นการเรียก เอ ไอ Mobile Assistant นะครับที่แบบว่าเป็นตัว เอ ไอ ที่เอาไว้ใช้งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นล้างข้อมูลเปิดแอปเปิดโหมดห้ามรบกวนอะไรพวกนี้จะมีเยอะแยะมากมายนะก็เป็นคีย์ลัดต่างๆซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้นะตรงไหนไม่ค่อยใช้ลบออกได้ตรงไหนอยากเพิ่มอันนี้คุณสามารถเพิ่มได้นะเนี่ยก็จะมีการกดบวกเพิ่มฟีเจอร์ต่างๆได้เลือกเอาได้เลยว่าอยากจะเพิ่มอะไรต่างๆหรือว่าจะเอาอะไรออกอันเนี้ยเลือกได้นะครับกล้องหน้านะครับห้าล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับใครที่แบบว่าชอบเซลฟี่เนี่ยน่าจะถูกใจนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกล้องหลังของเขาเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสองเลนส์ด้วยกันนะครับก็ตัวกล้องหลักของเขาเนี่ยจะเป็นเลนส์แบบห้าสิบล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าตัวกล้องหลังเนี่ยโคตรคมคือเลนส์หลักเขาแบบคมมากอ่ะกับโทรศัพท์มือถือราคาแค่นี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวเลนส์ depth นะครับซึ่งตัวเลนส์ depth ของเขาเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่สองล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูภาพกันดีกว่าครับตอนนี้ผมไปลองถ่ายมาแล้วนะครับนี่เลยเอาแบบห้าสิบล้านพิกเซลก่อนนะครับผมบอกเลยนะครับว่าความคมที่เขาให้ออกมาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับนี่ไปถ่ายเจ้าไข่ตุ๋นมานะครับผมคมกริบหรือลองถ่ายพวกก้อนหินที่พื้นเนี้ยโอ้โหเห็นแบบเม็ดก้อนหินเนี่ยแบบละเอียดมากนะครับอันนี้ก็จะมีบอกเลยว่าแบบเราใช้เลนส์อะไรถ่ายนะอันนี้ไปถ่ายต้นไม้ครับโอ้โหคมสุดยอด เรียกได้ว่าคมมากอันนี้ต้นสนนะครับเราก็จะเห็นแบบเห็นใบเห็นอะไรต่างๆนะครับหรือบางคนบอกว่าผมไม่ได้อยากจะเอาไปถ่ายอะไรให้มันคมๆขนาดนั้นผมอยากได้แบบกล้องที่เอาไว้ใช้ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปสาวถ่ายรูปผู้หญิง portrait นี่ครับสามารถถ่ายออกมาสวยๆได้นะครับเนี่ยจัดองค์ประกอบดีๆจัดสีดีๆหน่อยโอ้โหสวยงามผมบอกเลยนะครับเนี่ยทำหน้าชัดหลังเบลออะไรต่างๆเล่นลูกเล่นได้ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอยากจะถ่ายแบบแนวย้อนแสงหน่อยๆอะไรประมาณนี้สามารถทำได้นะครับผมอยากจะถ่ายถ่ายแบบในที่แสงสว่างไม่เยอะนะครับอยากจะถ่ายในที่ที่แสงน้อยๆเงี้ยกลัวมี noise ไหมนะครับอันนี้ผมก็บอกตรงๆว่ามีนะครับมีแต่มันก็มีการ process ในส่วนของตัวภาพด้วยนะครับเนี่ยอยากจะถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยคุณสามารถถ่ายเล่นได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับหรือจะเป็นตัวกล้องหน้านี่โหมดเซลฟี่ครับถือสุดมือสามารถถ่ายได้นะครับเก็บแบบรอบข้างได้สบายๆนะครับนี่ได้เยอะแยะมากมายสำหรับในส่วนของตัวการถ่ายแบบเซลฟี่นะครับทีนี้เรามาลองดูในเรื่องของการถ่ายวิดีโอบ้างดีกว่านะครับวิดีโอเนี่ยจะเป็นแบบ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเขาไม่สามารถถ่ายแบบหกสิบ เฟรมได้ไปดูกันครับ
นี่คือกล้องวิดีโอนะคะแล้วเราก็จะพา ทุกคนไปเจอกับเด็กฝึกงานของเราที่เขาก็ค่อนข้างจะ introvert แล้วก็รักสันโดษแล้วก็ ขี้วีนนิดหน่อย นี่คือเด็กฝึกงานของเราไข่ตุ๋นสวัสดีแล้วสวัสดีคุณผู้ดูแล้ว ไปเรามาไข่ตุ๋นมาแล้ว นี่นะน้องก็จะเป็น introvert นิดนึง ไหนไข่ตุ๋นแนะนำตัวหน่อย สวัสดีผมชื่อไข่ตุ๋นครับ น้องค่อนข้างเป็นเด็กร่าเริงแจ่มใส สดใส เป็นมิตรกับผู้คน
ก็ตัววิดีโอเนี่ยเห็นไปแล้วเนาะมันรู้สึกว่าไม่ได้มีการสั่นมาให้มากมายเวลาที่คุณจะถ่ายเนี่ยคุณอาจจะต้องถือให้มันนิ่งๆนิดนึงถึงจะถ่ายได้สวยนะครับทีนี้เราไปลองดูกล้องวิดีโอหน้ากันบ้างดีกว่าไป
และนี่ก็คือกล้องหน้าวิดีโอความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม แล้วก็เดินถือถ่ายแบบนี้เลยนะจะได้ดูว่าความนิ่งของมือแล้วก็ของกล้อง ไม่ใช่ความนิ่งของมือดิความนิ่งของกล้องเป็นยังไงนะนี่ก็ถ้าดูจากจอเหมือนจะสั่นนิดๆแต่ก็ต้องรอดูว่าหลังจาก process ภาพออกมาเนี่ยภาพมันจะแบบนิ่งแค่ไหน อันนี้ก็คือเป็นกล้องหน้านะคะแล้วก็ความละเอียดสูงสุดอย่างที่บอกไปก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมไหนลองแบบย้อนแสงดิ ปึ๊บ เอ้ยมันมี เอช ดี อาร์ ด้วยมันที่มันจะแบบ ทำให้เห็น detail ของฟ้าอะไรเงี้ยแต่หน้าเราก็จะมืดขึ้นมา หรือถ้าแบบตามแสงอะไรเงี้ยหน้าหรือว่าโทน skin หรือว่า โทนสี ก็จะประมาณนี้
ตัวกล้องหน้าอันนี้ผมแบบขอสรุปเลยนะส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าถ้าเขาใส่กันสั่นแบบดิจิตอลมาหรือว่าที่มันเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์อ่ะให้มันแบบใช้ซอฟต์แวร์มันน่าจะดีมากกว่านี้เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันสั่นไปสำหรับโดยส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าถ่ายวิดีโอเครื่องนี้ไม่ค่อย work ละกันเอามาใช้งานจริงค่อนข้างยากแต่ถ่ายรูปนิ่งเนี่ยอันนี้ถือว่าดีนะครับทีนี้ตัวเครื่องเนี่ยเขามี เอ ไอ นะครับการที่แบบว่าคุณอยากจะถ่ายรูปอะไรต่างๆเนี้ยผมลองไปถ่ายแบบบางครั้งเนี่ยเราอยากจะถ่ายกับกระจกถ่ายกันนู้นนี้ใช่ไหมแล้วเราไม่มีคนที่แบบถือเขาเรียกอะไรนะแผ่นผ้าสีดำเอาไว้คัดแสง flare ไว้คัดแสงสะท้อนตัวกระจกอ่ะมันจะทำให้แบบอยากจะได้รูปภาพมิติอะไรต่างๆที่เราต้องการเนี่ยมันไม่สามารถถ่ายได้อย่างภาพนี้ถ่ายมาดูดิไม่สวยเลยนะครับข้อดีของโทรศัพท์มือถือ Honor นะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัว เอ ไอ ที่สามารถลบได้ดูดิคือแบบเฮ้ยภาพเดียวกันจริงปะเนี่ยแล้วรายละเอียดในการลบมันลบได้เนียนมากนะคุณลองดูเนี่ยตรงบริเวณแขนบริเวณเอวบริเวณศอกตรงนี้ครับมันจะมีแบบขีดเยอะมากแต่พอลบเสร็จปุ๊บเนียนกิ๊บเลยเนียนแบบเนียนจนงงอ่ะอันนี้ผมแบบยกให้เลยว่า เอ ไอ แม่งห้าดาวเลยอ่ะคือแบบโคตรดีและนั้นยังไม่พอนะครับอันนี้เรามาลองดูนี่ดีกว่ารูปนี้เราไปถ่ายน้องไข่ตุ๋นมานะครับเนี่ยหูแหว่งขาขาดนะครับเราแบบอยากจะให้ภาพมันกว้างมากกว่านี้แต่ว่าย้อนกลับไปถ่ายมุมนี้ไม่ได้นะ moment แบบกำลังดูดนิ้วอยู่อย่างนี้นะครับผมใช้ เอ ไอ ครับจึกเดียวครับต่อหูต่อขาต่อเท้าออกมาคือแบบและรู้ด้วยนะบ้านผมหน้าตรงหน้าต่างเป็นยังไงอันนี้คือใช้ เอ ไอ ในการเชื่อมต่อออกมานะครับเรียกว่าสวยงามมากนะครับคือแบบโคตรเนียนเลยเนาะแล้วก็นอกเหนือจากตัว Out Panning ตัวนี้นะครับยังมีในส่วนของตัว Facetune นะครับ Facetune คืออะไรนะครับบางครั้งเนี่ยเราถ่ายรูปนางแบบมาโอ้โหองค์ประกอบ position ผมเนี่ยมันปิ้วสรวยเหลือเกินนะครับแต่ หลับตาพอดี ดันกระพริบตาไม่ต้องห่วงครับ ใช้ เอ ไอ ครับ จึ้มนี่ซูมให้ดู crop บริเวณใบหน้าอย่างเดียวเทียบครับ นี่คือภาพเดิมและนี่คือภาพ เอ ไอ เราจะเห็นเลยว่า โอ้โห ตาเนี่ยลืมแบบเป็นธรรมชาติแบบเนียนกริบอะรู้เลยว่าแบบอันเนี้ยถ่ายตอนลืมตาไม่ได้ถ่ายตอนหลับตา แต่จริงๆ เราถ่ายตอนหลับตาแล้วใช้ เอ ไอ ทำให้ลืมตานะครับ อันนี้ถือว่าแบบโกงมากสำหรับ เอ ไอ ของทาง Honor นะครับผม และนอกจากนี้ครับเขายังมีตัวนี้ เอ ไอ Eraser นะครับผม Erase นะครับที่เราสามารถลบได้อย่างเช่นในนี้ผมมีหุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะ art toy สามตัว ผมอยากได้แค่ สอง ตัวนี้ ลบปึ้ม ดูความเนียนดูดูใบไม้ครับ ดูใบไม้ ดูใบไม้ ดูปลายใบไม้นะครับ ดูปลายใบไม้ ดูปลายใบไม้ โอ้โห มีการเติมปลายใบไม้เอาตัวออกแบบเป๊ะมาก อันนี้คือแจ่มมาก คือ เอ ไอ เจ๋งจริงนะครับสำหรับในส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ยังมีในส่วนของการเพิ่ม upscale เพิ่มความละเอียดนะ อย่างภาพพวกนี้เวลาเราถ่ายมาเงี้ย เนี่ยมันคมไม่เพียงพอ ผมมาเข้าซอฟต์แวร์ของตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ได้เรียกว่าซอฟต์แวร์ขนาดนั้นสิ กดให้ เอ ไอ มันจิ้มปึ๊กขึ้นมาเนี่ย คมกิ๊บ โอ้โห ขนเป็นขนนะครับ คม คม คมแบบคมมากนะครับ อันนี้ก็สามารถปรับแต่งได้ อันนี้เล่นได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็นอกเหนือจาก เอ ไอ พวกนี้ที่เขามีสำหรับเรื่องของการแต่งรูปอะไรต่างๆ เขาไม่ได้มีแค่นี้นะ เขายังมีในส่วนของตัว เอ ไอ Note นะครับที่แบบเนี่ยผมกดด้านข้างขึ้นมาใช่ไหมมันก็จะมีการแบบเปิดโน้ต ถ้าสมมุติเราเข้าโน้ตขึ้นมาเงี้ย มันก็จะมี เอ ไอ ต่างๆเนี่ยสรุปด้วย เอ ไอ วาระการประชุม เอ ไอ รูปแบบ เอ ไอ การแก้ไขด้วย เอ ไอ ต่างๆเนี้ย มันก็จะมีบอกทั้งหมดนะครับ การถอดเป็นข้อความ การแปลภาษาผ่านในส่วนของตัวแอปโน้ตเนี้ยทำได้ทั้งหมดนะครับ หรือจะเป็นการ writing นะครับในการเขียนแล้วก็ใช้ เอ ไอ ในการช่วยนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบสรุปทุกอย่างออกมาทำได้หมด อันนี้คือ เอ ไอ ที่เขามีมาให้นะครับ ผมบอกเลยว่าให้มาจัดเต็ม คือ Honor เนี่ยเขาจะมีเหมือนคติประจำใจ ซื้อรุ่นแพงหรือรุ่นถูก เราให้ เอ ไอ ตัวเดียวกันนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งสำหรับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ผมลืมบอกไปตอนที่บอกว่าแบตมันอึด ทุกคนต้องเปิดเสียงดังกันใช่ไหมโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เวลาที่คุณเร่งเสียงสุดอ่ะ มันจะมีคำว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีการแอบ boost เสียงขึ้นมาให้มันดังขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าดีถือว่าตอบโจทย์มากๆ
โอเค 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 โอ้เอาวะเร็ว
และนอกเหนือจากตัวนี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัว Ecosystem ของทาง Honor เองนะที่เป็นแบบ Honor Share ส่งไฟล์ ส่งรูปไปยัง iOS อะไรต่างๆ เพื่อนใช้ iPhone เงี้ยอยากจะส่งไปหา iPhone สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวนี้เขามีแอปฟีเจอร์ต่างๆ พวกนี้ใส่มาครบหมดแล้ว ทีนี้เรามาพูดเรื่องความแรงส่งท้ายกันนะครับสำหรับความแรงของเจ้าตัว Honor X เจ็ด ดี ตัวนี้ครับเขามาเล่นเกมได้ไหมเล่นได้นะครับผมลองกับเกม Genshin Impact กันก่อนเลยนะครับเกมนี้ผมปรับกราฟิกระดับกลางเลยนะ ไม่เอาต่ำนะ แล้วก็ปรับเป็นแบบ หกสิบ เฟรมนะครับ ถือว่าเล่นได้นะครับ เรียกว่าเล่นได้ลื่นๆ กลางๆ ไม่ได้มีอาการกระตุกแต่อย่างใด ไม่มีอาการสะดุดแต่อย่างใด แต่ถ้าสมมติคุณแบบว่าอยากได้เฟรมเยอะกว่านี้ อยากได้ความลื่นมากกว่านี้นะครับ อันเนี้ยคุณไปปรับต่ำหรือต่ำสุดก็ได้ แต่อันเนี้ยผมทำให้ดูว่า เฮ้ย Genshin เล่นระดับกลางได้ แปลว่าเครื่องมันต้องแรงเพียงพอนะครับ หรือจะมาลองต่อเกม Delta Force นะครับ เกม Delta Force เกมเนี้ยผมปรับกราฟิกระดับต่ำเลยนะครับ แล้วก็ปรับ frame rate สูงมากนะครับ ซึ่ง การเล่นเนี่ยเล่นพอได้นะ อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ หกสิบ frame rate แล้วลองไปฟังเสียงเกมดู บอกเลยว่าเสียงเกมที่เล่นออกมาเนี่ยโอ้โห ดังสะใจคือแบบเรียกว่านั่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ยังคงได้ยินเสียงแบบสบายๆนะครับ แล้วก็ลองกับเกม อาร์ โอ วี ครับ เกมนี้ผมปรับสูงนะครับ อยากจะปรับสูงสุด แต่ว่าเขาไม่ยอมให้ตั้งค่า setting ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถเล่นได้ลื่นๆสำหรับเกม อาร์ โอ วี จริงๆเกม อาร์ โอ วี มันไม่ได้กินสเปคอะไรอยู่แล้ว เรื่องการ touch อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดใครที่แบบเล่น อาร์ โอ วี ต้องรีบออก step ออก skill อะไรต่างๆอันเนี้ยถือว่าผ่านนะครับ ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบไวเท่าโทรศัพท์มือถือ gaming แต่ว่าไม่ได้หงุดหงิดนะครับ ทีนี้เรามาลองระบบ gyro กับเกม Racing Master กันดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยผมปรับกราฟิกเป็นระดับกลางเอาไว้นะครับ frame rate ตั้งค่าได้ สามสิบ เฟรมนะครับ ซึ่งมันลื่นแต่มันลื่นในระดับ สามสิบ เฟรม มันไม่ได้มีแบบว่าอาการเฟรมแกว่งจนแบบมันกระตุก อาการ frame drop จนมาแบบเหลือ สิบห้ายี่สิบ เฟรมอะไรประมาณนี้ แต่มันได้สูงสุดแค่ สามสิบ เฟรมนะครับ ทีนี้เรื่องของ gyro โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ผมถือว่าให้ผ่านเลยเพราะว่าหลายครั้งเวลาที่ผม test กับโทรศัพท์มือถือราคาถูกมากๆเนี้ย gyro ที่ให้มาเวลาเลี้ยวซ้ายเงี้ยหน่วงวิสองวิอะไรประมาณนี้ เวลาเลี้ยวขวามีความหน่วงหรือว่าบางทีมันไม่ค่อยไปนะครับแต่ว่าเครื่องนี้ไม่ได้เจออาการแต่อย่างใด gyro ถือว่ารับได้เลยเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเจ้าตัว X7d ตัวนี้นะครับ ก็ผมบอกก่อนเนาะมันมีอยู่ สอง เวอร์ชันนะครับเวอร์ชันที่มันเป็นตัว ห้าจี กับตัวเวอร์ชันที่เป็น สี่จี นะครับทั้ง สอง เครื่องเนี่ยความแรงทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับต่างกันแค่เรื่องของการระบบรับสัญญาณแล้วก็ราคาต่างกัน หนึ่งพัน บาท คุณตั้งเป้าตัวเองไว้ก่อนเลย คุณจะใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์มือถือที่เป็น ห้าจี ไหม ถ้าคุณไม่ได้ใช้ส่วนต่าง หนึ่งพัน บาท เก็บไว้จ่ายรายเดือนดีกว่าครับเดือนละ สองถึงสามร้อย บาทเนี่ยคุณจ่ายได้ประมาณ สามถึงห้า เดือนเลยนะครับดังนั้นคิดก่อนซื้อเพราะราคาต่างกันถึง หนึ่งพัน บาทนะครับบางคนเนี่ยซื้อโทรศัพท์ไม่ได้แพงไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตสูงไปสมัครโปร สี่จี แต่ซื้อเครื่อง ห้าจี เสียดายเงินนะครับแล้วก็อุปกรณ์มาในกล่องอันนี้ผมบอกก่อนเนาะคุณไม่จำเป็นที่ต้องไปซื้ออะไรต่างๆ แล้วเขามีมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้ที่เป็นตัว Honor Super Charge นะครับอันนี้ก็จะรองรับการชาร์จเร็วตามที่โทรศัพท์มือถือรองรับเลยนะครับก็คือ สามสิบห้า วัตต์เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวสายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type A to Type C แล้วก็ยังมีเคสโทรศัพท์ให้มานะครับโอ้โหผมเพิ่งรู้เนี่ยเขามีแถมเคสไอตอนโยนเราก็ไม่ใส่เคสโยนกันสะใจเลยนะแต่ก็ยังรอดมาได้ ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจเนี่ยผมบอกเลยนะ เจ้าตัว Honor เนี่ยมันค่อนข้างแบบโอเคมากๆ ผมได้ลองใช้งานได้ลองอะไรต่างๆ จนแบนแบบเป็นโทรศัพท์มือถือเครื่องที่สองอ่ะผมมีเจ้าตัว Honor จอพับอะครับรีวิวเองโดนตกเองใช้งานอยู่จริงนะครับยังรู้สึก happy มากๆนะครับด้วยตัวระบบปฏิบัติการที่มันเป็นตัว Magic โอ เอส เก้า มั้งครับที่แบบค่อนข้างชอบคือมันมีแบบฟังก์ชันที่แบบเคาะเคาะเงี้ย Circle to Search Search ได้ง่ายนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวอ่า Magic Capsule ที่เวลามันมีข้อความเด้ง หรือว่าเราใช้งานอัดเสียงอะไรต่างๆเนี่ยมันมีบอกอยู่สถานะด้านบนของจอ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันมันดูง่าย มันทำให้มันแบบไม่ต้องมานั่งดูว่าเอ้ยแอปนี้มันยัง run อยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้มันก็ค่อนข้าง happy นะครับก็ลองดูแล้วกันถือว่าแบรนด์นี้กำลังมาแรงนะครับใครที่สนใจไปสั่งซื้อกันได้ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ใต้ description ให้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อุ้ยหล่นอีกแล้ว